หลายฝ่ายคาดหวังนะคะว่าหลังจากนี้น่าจะได้เห็นมาตรการในการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนืออย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็เข้มข้นเพราะว่านายกรัฐมนตรีนั้นท่านได้เห็นกับตาตัวเองแล้วในการไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วเป็นการปฏิบัติภารกิจนอกสถานที่อยู่กลางแจ้งเลยในวันที่เชียงใหม่ค่าฝุ่น
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า สูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกติดต่อกันหลายวันท่านได้เห็นกับตาตัวเองหลายจุดนะคะวันนี้ระหว่างเดินทางจากเชียงใหม่ไปจังหวัดพะเยาท่านเห็นสองข้างทางก็เกิดไฟป่า
อืม
ก็ได้หยุดขบวนรถนะคะพร้อมกับกำชับให้เพิ่มกำลังในการควบคุมไฟป่าทันทีค่ะ ระหว่างการเดินทางไปปฏิบัติภารกิจและเตรียมประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดพะเยานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแวะติดตามสถานการณ์ไฟไหม้ป่าริมทางบริเวณตำบลวังทองอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางค่ะ ซึ่งท่านนายกได้สอบถามถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่นำรถน้ำมาฉีดดับไฟด้วย โดยท่านนายกได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ถึงสาเหตุของไฟป่าครั้งนี้และเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากการทิ้งก้นบุหรี่จึงกำชับให้ประชาชนให้ความสำคัญและตระหนักกับเรื่องนี้เพราะว่าอาจจะเป็นความไม่ตั้งใจเล็กน้อยแต่ว่าสร้างความเสียหายได้
น่าจะเป็นหนึ่งในหนึ่งในข้อสันนิษฐานได้ครับไม่ได้ไม่อันนี้อันนี้ไม่ได้เป็นการเผาป่าหรือเผาเศษวัชพืชไม่ใช่แน่นอน ครับแล้วมันเกิดมาจากข้างๆทางเนี่ยได้เป็นการทิ้งขี้บุหรี่อะไรเงี้ยเพราะสภาพมันก็แห้งมากอะตรงนี้ใช่ไหมครับผมคิดว่าใบใบไม้ก็เพิ่ง ร่วงมาเยอะมากอะผมว่านี่ก็เป็นอะไรที่ที่ต้องที่ต้องเอ่อผมว่าประชาชนทุกคนก็ต้อง ให้ความสำคัญด้วยเหมือนกันเล็กๆน้อยๆเนี่ยความมักง่ายนิดหน่อยมันก็ทำให้เกิดความเสียหายได้เยอะเหมือนกันนะครับ
หลังจากนายเศรษฐาเดินดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการดับไฟป่านะครับก็ได้ย้ำกับปลัดกระทรวงคมนาคมให้ช่วยดูแลเรื่องค่าล่วงเวลาครับในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวมไปถึงเรื่องสวัสดิการและการผลัดเปลี่ยนเวรยามกันด้วย ปัญหาหมอกควันไฟป่าในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลมีเดียมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ล่าสุด Facebook อ้ายจงเผยแพร่โซเชียลมีเดียชื่อดังของจีนครับชื่อว่าเสี่ยวหงซูที่มีคนเข้ามารีวิวปัญหาหมอกควันเชียงใหม่เอาไว้นะครับโดยบางข้อความเนี่ยบอกว่าขอโบกมือลาเชียงใหม่ก่อนไว้จะมาใหม่เพราะตอนนี้ทนปัญหาหมอกควันไม่ไหวครับ นอกจากนี้ก็ยังมีแฮชแท็กที่ได้รับความนิยมนะครับเช่นแฮชแท็กมลพิษอากาศยอดดูมากกว่า สิบเจ็ด ล้านครั้งครับแล้วก็มีแฮชแท็กฤดูหมอกควันเชียงใหม่ที่มียอดดูเกือบ ห้าหมื่น ครั้งแม้โพสต์นี้จะยังไม่ได้เป็นกระแสนะครับแต่ก็ทำให้หลายคน กังวลว่าถ้าสถานการณ์ยังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆก็น่าจะส่งผลต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวในระยะยาวครับ
เช่นเดียวกับสื่อระดับโลกอย่าง ซี เอ็น เอ็น ค่ะก็รายงานข่าวสถานการณ์ฝุ่นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่กำลังอยู่ในขั้นวิกฤตนะคะเนื่องจากมีคุณภาพอากาศสูงกว่าที่ ดับเบิลยู เอช โอ กำหนดเอาไว้ถึง ยี่สิบ เท่าโดยระบุว่าจุดหมายปลายทางยอดนิยมของไทยติดอันดับเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดในโลกเชียงใหม่ของประเทศไทยได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดในโลกตาม ไอ คิว แอร์ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ติดตามคุณภาพอากาศโดยรายงานเพิ่มเติมว่ามีการเผาเพื่อเตรียมการเพาะปลูกจนทำให้เกิดฝุ่นพิษค่ะ